อื้อหือ โอ้โห อืมลมมึงนี่มายังกระถล่มบ้านรอดูฝนตกนะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าฝนตกโอ้โหแรงมากๆนะไม่ใช่ฝนตกลมอะมาแรงมากๆแต่ฝนนั้นยังไม่มา อันนี้ก็เป็นหน้าถนนนะ โอ้โห แล้วเมื่อกี้เด้อ เรียกไอ้วันนี้รีวิวรถของลูกค้าชื่อน้อง ชื่อน้อง กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กไก่น้องชื่อกุ๊กไก่แต่เนี่ยไปเรียกกุ๊กกิ๊ก <laughs> Fc บอกกุ๊กกิ๊กกิ๊กป้านป้ามึงนี่หัวล้าน <laughs> ฝนฝนแรงมากๆไอ้ไม่ไม่น่าจะฝนแรงนะลมมาแรงมากๆเลย รอดูก่อนใกล้เข้ามาแล้วเนี่ย อันนี้รอดูก่อนนะ ก็แถวไหนนะครับที่ฝนตกลมแรงอะไรเงี้ยก็ส่งเข้ามาดูได้นะ ก็ขอให้รักษาสุขภาพกันละกันนะครับดูแล บ้านเรือนให้แข็งแรง แต่บ้านของหัวล้านนี่ไม่แน่ใจจะอยู่ได้ไม่ได้เนี่ย <laughs> วัสดุเกรด เอ ด้วยโฆษณามานี่สุดยอด ก็ยังไงนะครับน้ำฟ้าน้ำท่าฟืนไฟเนี่ยก็ระวังให้ดีเนาะ แล้วช่วงลมช่วงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โห โอ้ลมมันแรงมากๆนะ เอาโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายกลับบ้านนอนก่อน เพราะลมมันแรงมากๆแล้วอันนี้จะเป็นต้นนี้นี่นะกินได้กินได้ ลมเริ่มมาแล้ว โอ้ยเข้าบ้านก่อนสุประโชคสุประโชคจอดอยู่ข้างนอก อืมเอาไปก่อนเด้อ <laughs> เดี๋ยวฟ้าผ่า <laughs> ไม่แอบถ่ายให้อีกนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศเลยแหละจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านของบ้านพี่ต่ายนะ โอ้โหแต่ว่าทีนี้ไอ้พ่อแม่พี่น้องเด้อคนที่ ยังไงบ้านดูโครงสร้างบ้านให้แข็งแรงนิดนึงตอนนี้คือเหมือนมันมาพายุมาจริงๆนะ อืม อันนี้คือจะเป็น ดีไม่ดีพี่ต่ายว่ามีลูกเห็บด้วยจริงๆตอนเนี้ยมาละ โอ้เข้าบ้านก่อนเด้อเข้าบ้านก่อน ยังไงขอให้ทุกคนปลอดภัยนะจ๊ะ โควิดก็มาพายุก็มา หามึงเอ้ย <laughs> อ่ะอ่ะโอเคเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ